AnimeAdventures ในวันนี้มี spoil อัปเดตมาใหม่ นั่นก็คืออัปเดตคริสต์มาสมี skin สวยๆใหม่เนี่ยเข้าเพียบเลย ตัวละครใหม่ๆเข้าเยอะมาก skill เนี่ยอลังการสุดๆ จะมีอะไรใหม่บ้าง ไปรับชมกัน ใส่ Code Holiday สองพันยี่สิบสาม ได้รับ ห้าร้อย เพชรด้วยนะจ๊ะ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้มาอยู่ใน AnimeAdventures นะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ AnimeAdventures มีประกาศอัปเดตออกมาใหม่นะครับ นั่นก็คืออัปเดตของคริสต์มาสที่จะเข้ามาในอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็เพิ่งประกาศอัปเดตมาเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นแต่เมื่อวานผมนอนนะนะก็เลยไม่ได้มีโอกาสทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ก็ขออนุญาตมาพาท่านผู้ชมแล้วก็วิเคราะห์ในวันนี้แล้วกันเนาะซึ่งที่เห็นคร่าวๆเนี่ยจะมีหลายๆอย่างเข้ามาในอัปเดตใหม่เนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครด่านใหม่ก็คล้ายๆเดิมครับทุกอัปเดตก็จะมีแนวๆนี้ออกมาเหมือนกันแหละแต่ว่าอยู่ที่เขาว่าจะออกมาเป็นกิจกรรมในรูปแบบไหนเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าตัว spoil ที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างและเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับใครที่อยากมาดู spoil ในช่อง Official ของเขานะครับก็ search มาได้เลยนะครับโกมุเนาะช่องนี้นะครับจะเป็นช่อง Official ของ Anime Adventure เลยนั่นเองนะครับคลิปใหม่เนี่ยปล่อยมาเมื่อประมาณ สิบห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับก็วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ spoil มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ช่วงประมาณ หกโมงเย็นเนาะเดี๋ยวพาไปรับชมกันเลยว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะดูกันก่อนนะครับส่วนวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรอบสองกันอีกทีหนึ่งนะครับ อืม โอ้ ว้าใหญ่นะ อันนี้น่าจะเป็น skin เนาะ อืมอันนี้เป็น skin หมดเลย ไหนจะเอ้ยอะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไรอ่ะ โอ้แล้วมาเป็นตัวละครใหม่ครับ โมเน่นะ อืม ออกแนวธีมขาวๆเยอะเนาะ โอเค ก็ยังไม่อลังการเท่าไหร่อาจจะเพราะว่าเขา ยังไม่อีโวด้วยเนาะ อันนี้โมเน่นะ ผมรู้จักตัวละครเป็นบางตัวนะครับถ้า ไม่ได้รู้เยอะแต่ต้องขออภัย โอ้ ว้าว สวยนะ ทำเป็นเล่นนะ อันนี้น่าจะจากเรื่องโจโจ้เนาะ โอ้โห ถามจริง โอ้ skill สวยมากเลยอะผมชอบ skill เขามากเลยอันนี้ก็น่าจะเป็น secret ใช่ไหมอ่าอันนี้น่าจะเป็นตัว secret นะครับ โอ้ว้าวว้าว โอ้โหไกลมากเลยนะน่ะ เดี๋ยว โห skill โคตรอลังการเลยอะ มี secret น่าจะสองตัว เป็น ไอเซนใช่ไหมไอเซนร่างครบรอบเนาะร่างครบรอบหกปีใช่ปะ ไม่รู้อะ โอเคสวยนะครับสวยพูดตามตรงโอ้โหเดี๋ยววงกว้างยังอะ อืม คืออ้าวแต่ ไม่มีโค้ดเหรอ แต่ ในคลิปไม่มีโค้ดโอเคมีแหละมีแหละเดี๋ยวไปดูใน Discord ให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะโค้ดเนี่ยไว้ด้านใต้คลิปแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ทีละช็อตว่ามีอะไรในอัปเดตใหม่บ้างนะครับอย่างแรกที่เราเห็นได้เลยเนี่ยก็คือ map ใหม่ก็คือไม่ใช่ว่าโหมดใหม่โหมด story หรือ raid ใหม่อะไรแบบนี้นะครับ map ใหม่ก็คือหน้าล็อบบี้นั่นเองนะครับจะออกมาในธีมคริสต์มาสแล้วก็มีหิมะก็แน่นอนอยู่แล้วครับคริสต์มาสเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีหิมะเนาะเป็นธีมออกหนาวๆนะฮะทั้งล็อบบี้นะครับถูกเปลี่ยนไปหมดเลยจากเดิมเนี่ยที่เป็นออกสีมืดๆหน่อยเนาะอันนี้ก็ออกมาเป็นสีขาวเลยใช้เป็นโทนขาวฟ้าแสดงถึงความเย็นนั่นเองนะครับและด่านใหม่คือมันใหญ่มากเลยนะครับสังเกตดูนะครับใหญ่มากๆมีหลายทางมากเลยนะครับคือใน Anime Adventure เนี่ยมันมีหลายทางอยู่แล้วแต่ว่าบางทางเราก็ไม่ได้ใช้งานจริงอะนะแต่ส่วนอันนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นอะไรใหม่หรือเปล่าคือคือไม่ชัวร์จริงๆนะครับไม่ใช่ story แน่ๆผมคิดว่าไม่น่าจะใช่ story แต่ raid เนี่ยผมไม่ชัวร์ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นประตูใหม่เลยประตูใหม่เหมือนประตูของกิลกาเมสอะไรเงี้ยประตูของเฟดประตูของดาไซประตูของซัมเมอร์อะไรทำนองนี้ครับเป็นประตูแบบนั้นเป็นลักษณะประตูแบบนั้นนะครับผมคิดว่านะอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับย้ำตลอดว่าเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวส่วนในเกมที่มันอัปเดตมาออกมาในรูปจริงหรือว่ารูปแบบจริงมันจะเป็นแบบไหนเราต้องรอติดตามชมกันอีกทีขอพูดดักไว้ก่อนเลย <laughs> เผื่อผิดเออถ้าข้อมูลตรงไหนผมผิดพลาดนะครับต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสามารถพิมพ์คอมเมนต์แก้ไขข้อมูลที่ถูกต้องไว้ได้เลยนะครับพร้อมรับฟังทุกคนนะครับแล้วก็พร้อมรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยเข้าเรื่องต่อเนี่ยคือมันมีหลายทางมากๆส่วนตัวผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบไหนคือน่าสนใจนะครับน่าสนใจอาจจะออกมาให้เรากันสามทางเลยก็ได้นะลักษณะมันเป็นวนหลายทางมากมันมันอาจจะเดินมาหลายทางก็ได้ถูกปะเนี่ยตรงนี้จุดหนึ่งอ่ะตรงนี้อีกจุดหนึ่งตรงนี้จุดหนึ่งจุดนี้จุดหนึ่งประมาณสี่ทางได้แล้วมั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะแล้วก็มีจุดวางฮิวค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็ต้องมารอดูกันในทีแต่ map เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับมันไม่มีภูเขาหรือว่าต้นไม้มาบังวิสัยทัศน์มันก็เลยอาจจะดูโล่งๆอาจจะดูเล็กแต่ผมคิดว่าใน map จริงเนี่ยน่าจะใหญ่พอสมควรเลยนะต่อไปครับก็จะเป็น showcase ของ skin อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันก่อนว่า skin มีกี่ skin อาเบโดหนึ่งโฮมุระสองนะครับโคเอจิสามแลนเซอร์สี่โอชิ ห้า โคนันหกเชลเทียเจ็ดนะครับแล้วก็ skin สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมารอดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไรได้บ้างนะแต่เห็นฝรั่งเนี่ยฝรั่งคาดการไว้สามตัวนะครับจะมีฮิดันคิริโตะแล้วก็โรเจอร์เนาะส่วนตัวถ้าผมมองความเป็นไปได้มากที่สุดเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นโรเจอร์นะครับเพราะว่าถ้าถือมันคล้ายๆกันเลยนะครับโอเคเรื่อง skin จบไปครับถัดไปครับเรื่องตัวละครใหม่ครับตัวแรกที่ให้เราได้เห็นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแร็กนาคิมสันใช่ไหมถ้าผมพูดชื่อผิดต้องขออภัยนะครับผมไม่เคยดูเรื่องนี้เลยก็จะเป็นทางด้านของตัวละครสตาเลียลีเซ่ไหมหรือว่าอ่านว่าสตาเลียลิสแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสตาเลียลิเซ่เนาะถ้าพูดชื่อผิดหรือว่าข้อมูลอะไรผิดพลาดเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับก็แย้งกันมาได้เลยนะครับตัวแรกจะเป็นสตาเลียลิเซ่ส่วนตัวที่สองเนี่ยจะเป็นตัวของฟรีเลนนะครับใช่ไหมอ่านว่าอย่างนี้ไหมฟรีเลนจากเรื่องฟรีเลนนะครับส่วนตัวที่สามเนี่ยจะเป็นโมเน่นะครับจากเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวที่สี่เนี่ยจะเป็นวานิลาไอซ์นะครับจากเรื่องโจโจ้เนาะส่วนตัวถัดมาเนี่ยจะเป็นตัวของแร็กนานะครับจากเรื่องแร็กนานั่นเองนะครับก็โชว์ skill นะครับ skill แรกตัวแร็กนานะครับก็พุ่งฟันออกไปอันนี้คือท่าที่ยังไม่ได้ evo นะครับออกไปน่าจะหลายฮิตพอสมควรท่าที่สองเนี่ยก็จะเป็นการปาอะไรสักอย่างหนึ่งออกไปด้านหน้าเป็นทางตรงนะครับทางตรงแบบนี้ จึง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 ก็น่าจะประมาณสามฮิตหรือเปล่าส่วนท่าที่สามเนี่ยก็จะเป็นกระโดดเข้าไปแล้วก็ทุบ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 ส่วนตัวถัดมาจะเป็น showcase skill ของโมเน่เนาะเป็นการปา skill ออกไปด้านหน้านะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเนาะส่วน skill นี้เนี่ยก็เป็นการบินขึ้นไปแล้วก็ลงมาโจมตีนะครับ skill skill ของโมเน่เนี่ย skill แรกเนี่ยอาจจะตีเป็นทางตรงเลยนี่นะครับส่วนนี้น่าจะเป็น Circle เอ โอ อี เนาะส่วนถัดมาก็ตัวของสตาเลียใช่ไหมผมเรียกสตาเลียแล้วกันเนาะเป็นการบินขึ้นไปนะครับแล้วก็ปาดาบออกไปด้านหน้าน่าจะเป็น Circle เอ โอ อี น่าจะหลายฮิตอยู่พอสมควรนะครับตัวถัดมา showcase ของตัววานิลานะครับวานิลาโอ้ โอ้โอ้เดี๋ยวทำไมมันอะไรอ่ะทำไมมันเอ้ยมันไกลมากเลยนะ skill วานิลาเนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยต่อมานะครับฟรีเลนเนาะดู skill นะครับก็เป็นการปาออกไปด้านหน้าไม่มีอะไรเยอะแยะครับแล้วก็ท่าที่สองจะเป็นการชาร์จแล้วก็ยิงเอาไปยังไม่มีอะไรเยอะครับท่าที่สามก็เป็นการชาร์จอุ้ยท่านี้สวยครับท่านี้สวยไม่ได้มีอะไรแบบว่าไฮไลท์อะไรขนาดนั้นนะฮะเรื่องของ skill ของแต่ละตัวนะจะมีอึ้งนิดนึงของวานิลาเนี่ยแหละของวานิลาไอซ์นะครับตัวธรรมดาอันนี้คือตัวธรรมดานะครับเนี่ยเห็นไหมน่าจะเป็นท่าสุดท้ายแหละนะพุ่งตีแบบโอ้ไกลมากไกลมากตัวธรรมดาหมดแล้วนะครับตัวถัดมาเนี่ยจะเป็น secret นะครับตัวแรกของตัว secret เนี่ยจะเป็นจูด้านะครับจากเรื่องมากิใช่ไหมอ่านว่ามากิใช่ไหมอนิเมะส่วนใหญ่ที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยผมไม่เคยดูทั้งหมดเลยนะมีแค่เรื่องวันพีซเรื่องเดียวเลยที่เคยดูนะครับถ้าข้อมูลเนี่ยผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ skill เป็นยังไงเป็นการโดดขึ้นไปโอ้โห บินขึ้นไปเหมือนไอ้นี่อีกแล้วกิลกาเมสเลย <laughs> บินขึ้นไปแล้วก็มาตี อันนี้ก็เป็นการไล่เวทธรรมดาเนาะ ส่วนท่าที่สามเนี่ยก็จะโอ้ยเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งแม่งก็ยังแบบดูเวอร์นะครับ ถ้า skill นี้เป็นโคนการโจมตีในรูปแบบโคนนะครับ ไกลมากเลยนะ ผมมองว่าไกลมากๆเลยนะครับ ดูมันเป็นลักษณะโคนเลยนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการโจมตีแบบโคนแหละ แต่ว่าเรื่องระยะเนี่ยค่อนข้างเวอร์เลยนะ ผมมองว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องมารอดูสเกลกันอีกทีหนึ่งนะว่าสเกลด่านนี้มันใหญ่ไหมคือ ถ้าให้ตัดสินจากอะไรตรงนี้เนี่ยผมตัดสินไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องรอดูกันในเกมอีกทีนึงว่ามันจะไกลไหมมันจะเวอร์ไหมนะครับโอเค ถ้าโจมตีสุดท้ายนะครับ ก็บินขึ้นไปอีกแล้วแหมคล้ายๆเลยอุ๊ยว้าว ว้าว ว้าว ตัว Secret ตัวนี้ดูในรูปแบบดูในลักษณะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็น Full เอ โอ อี แหละใหญ่วงใหญ่มากอะถ้า Circle เอ โอ อี คือ Circle เอ โอ อี มึงใหญ่มากอะจริง แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็น Full แหละนะ น่าจะเป็น Full แหละ เราก็ต้องมารอดูกันในเกมอีกทีนึง เป็นการไล่เวทขึ้นไปแล้วก็แบบผ่าลงมาหลายฮิตอยู่นะครับ ค่อนข้างหลายฮิตอยู่ ตัวที่สองครับ จะเป็นในเรื่องของไอเซนนะไอเซนครบรอบเนาะ คือไม่เคยดูเรื่องบีชด้วยสิ skill แรกก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาครับ แต่ว่า skill ไอเซนเนี่ยค่อนข้างสวยเลย สวยหลายตัวนะโว้ว showcase น้อยๆ แต่ดูมีพลังนะครับ ดู skill เหมือนจะไม่มีอะไรเยอะนะครับเนี่ย ดูดิ แต่ skill สวยครับ skill สุดท้ายเนี่ยใหม่ละ Circle เอ โอ อี อีกแล้ว ไม่ใช่ Circle เอ โอ อี สิ Full เอ โอ อี นะครับ ตัว Full เอ โอ อี เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะในอัปเดตนี้นะครับ ก็ต้องมารอดูกันว่า skill มันจะเป็นในลักษณะไหนเป็นรูปแบบไหนนะครับ ย้ำกันอีกทีหนึ่งข้อมูลที่ผมพูดไปนะครับ มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่เป็นเพียงการวิเคราะห์ของผมเท่านั้นนะครับ แต่ skill สวยครับ skill สวยหลายตัวมาก โชว์น้อยนะครับ โชว์น้อยๆไอโชว์น้อยๆแบบเนี้ยผมว่ายังไงก็ meta ประเด็นคือมัน meta แล้วยังไงรู้ไหม meta ที่หายาก หายากแบบไหน หายากแบบโรเจอร์ หายากแบบอลูคัส เราต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเพื่อตามหาตัวละคร secret กันอีกแล้ว ใครที่ดวงดีก็ยินดีด้วยครับ ส่วนผมในอัปเดตฮาโลวีนยังไม่ได้เลยอลูคัสอ่ะ กิจกรรมใหม่จะมาอีกแล้วเนี่ย ส่วน Code นะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับ ก็คือ Holiday สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ เป็น Code ใหม่ อันนี้คือ Code ใหม่นะครับ รีบใช้กันก่อนที่มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ผมว่าถ้าอัปเดตเข้ามาก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วเนาะ ก็ยังไงก็อย่าลืมใช้ Code กันด้วยนะครับ น่าจะได้ ห้าร้อย เพชรแหละเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับว่าได้เท่าไหร่ นี่นะครับ Code ใหม่ก็คือ Holiday สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ก็กด Redeem ได้เท่าไหร่เอ่ย โอเค ห้าร้อย เพชรนะครับ ก็ได้ ห้าร้อย เพชรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอัปเดตใหม่จะมีอะไรอัปเดตนะครับ จะมีกิจกรรมไหนถูกเอาออกบ้างนะครับ ก็จะมีประกาศใน Discord นะครับว่า Holiday เนี่ยอัปเดต soon ซึ่งยังไม่ประกาศแน่ชัดวันเวลานะครับ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเสาร์นี้นะครับ ไม่ก็ถ้าไม่ใช่เสาร์นี้เนี่ย ก็จะเป็นเสาร์หน้าเลยนะครับ เสาร์นี้เนี่ยจะวันที่ ยี่สิบสาม เนาะ ถ้าไม่มาเนี่ยผมมองว่าน่าจะเข้าวันที่ สามสิบ ถ้า ยี่สิบสาม ไม่มานะครับ ถ้าเสาร์นี้ไม่มา ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นวันที่ สามสิบ แหละ ต่อมากิจกรรมอะไรเอาออกบ้างนะครับ อย่างแรกครับแน่นอนครับฮาโลวีนเนี่ยจะถูกนำออก พวกตัวละครพวก candy จะไม่สามารถหาเพิ่มได้แล้วนะครับ แล้วก็รวมถึงไข่เปิดด้วย ใครที่ยังไม่ได้หาตัว ฮินามินะครับหรือว่าฮิดันอะไรแบบนี้นะครับก็ก็ให้รีบหาไว้ก่อนที่มันจะอัปเดตนะครับเพราะว่าถ้าอัปเดตเนี่ยเราจะไม่สามารถหาได้แล้ว ส่วนตัวในฮาโลวีนนะครับผมแนะนำให้หาตัวซิดกับอลูคัตนะครับแต่ว่าถ้าคุณดวงไม่มีดวงไม่มีกับอลูคัตก็ก็นั่นแหละก็เหมือนผมนะครับตามหาต่อไปหมดกิจกรรมเราก็จะไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่เป็นไรคุณไม่ได้อลูคัตผมไม่ได้อลูคัตเราคือเพื่อนกัน นะครับ ในกิจกรรมฮาโลวีนก็จะมีแค่นี้แหละฮินามิกับซิดเนาะที่น่าหากับอลูคัตอีกตัวหนึ่งนะครับแต่เราไม่นับอลูคัตอลูคัตมันได้ยากจริงนะครับถัดมานะครับ Port Agency เหมือนกันนะครับ Port Agency ก็จะถูกนำออกเหมือนกันนะครับใครที่กำลังลงอีเวนต์ Port Agency หาตัวละครอยู่ก็แนะนำให้รีบหากันนะครับใน Port Agency เนี่ยตัวละครที่ผมแนะนำจะมีชูยะอาซูชิแค่นั้นนะครับส่วนตัวพวกดาไซอาคุอิสุพวกนี้ไม่จำเป็นต้องหาเท่าไหร่ใน Port Agency เนี่ยตัวที่ดีจริงๆจะเป็นชูยะแล้วก็อาซูชิอาซูชิเนี่ยเก่งอยู่นะครับเรียกว่าเก่งอยู่นะไม่ใช่แบบเก่งนะครับชูยะเนี่ยผมมองว่าดีเลยสำหรับคนที่ไม่มีตัวตีแอร์นะครับหรือว่าต่อให้คุณมีตัวตีแอร์กากๆง่อยๆนะครับชูยะเนี่ยเก่งมากเลยนะครับหาชูยะมาใช้กันโอเคถัดมา Battle Pass เก่าจะถูกนำออกและ Battle Pass ใหม่กำลังจะมานั่นเองนะครับใครที่กำลังเก็บ Battle Pass อยู่เนี่ยตรงนี้ก็แนะนำให้รีบเก็บกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกแล้วนะครับมันจะรี Battle Pass เรียกว่าเปลี่ยน Battle Pass ดีกว่าเนาะโอเคอันสุดท้ายจะเป็น Leader Board ยังไม่รีนะครับ Infinity Castle ก็ยังไม่รีเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัวมองว่าน่าสนใจไหมในอัปเดตหน้าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับจะมีตัวละครไหนที่เป็น meta เนี่ยผมรอดูเลยนะครับว่าจะมีตัวละครไหนที่หายากเหมือนอลูคัตเหมือนกันเออนะครับมันอยู่ tier เดียวกันเลยแบบว่าอลูคัตโรเจอร์อะไรเงี้ยนะครับไอตัวแบบนั้นอะคือโอกาสที่ผมจะได้จับอะน้อยมากน้อยจริงๆนะครับใครที่ยังมี Detective Shard อยู่เนี่ยให้รีบแลกประตูแล้วก็เอามาลงกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะถูกลบออกไปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมแนะนำให้ลงไว้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวถ้าถูกลบเอาเนี่ยเดี๋ยวจะเสียดายเอานะครับก็ยังไงก็ลงกันเช็คความเรียบร้อยเนาะว่าเราลืมอะไรหรือเปล่านะครับว่าเราลืมทำอะไรหรือเปล่าเรายังมีอะไรตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำหรือเปล่าเช็คดีๆนะครับเช็คดีๆเพราะว่าถ้าถูกนำออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะน่าเสียดายเอานะครับส่วนเรื่องวันเนี่ยรอประกาศอย่างแน่ชัดจากทาง Discord ได้เลยนะครับซึ่งตัวผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอัปเดตเข้ามาในวันไหนย้ำครั้งสุดท้ายนะครับในคลิปนี้เป็นเพียงการคาดเดาของผมนะครับก็คือวิเคราะห์คาดเดาตัวละคร map เหตุการณ์และทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับไม่ใช่ข้อมูล Official แต่อย่างใดเนาะเป็นแค่การวิเคราะห์ของผมเท่านั้นนะครับอย่าเอาไปคิดเยอะนะครับให้คิดตามเล็กๆน้อยๆพอส่วนตัวจริงจะเป็นยังไงเราต้องไปรอดูในวันอัปเดตนั่นเองนะครับในคลิปนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดสามารถคอมเมนต์โต้แย้งได้เลยนะครับรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ